ญาติโยมทั้งหลาย ก็ได้ยินได้ฟัง เรื่องราว ของแม่ชีอารี พรหมมาก ซึ่งตอนแรก เธอก็จะมาบวช แก้บนอยู่เก้าวัน แต่เมื่อ อยู่ไปอยู่มาเธอก็ได้ตัดสินใจจำพรรษาณ วัดสุวรรณภูมิ หนึ่งพรรษา นะช่วงนี้ก็เป็นช่วงในภาคจำพรรษา ที่บันทึกเสียงเอาไว้นี่ก็ช่วงเดือน วันที่หนึ่งสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ญาติโยมทั้งหลาย ก็ได้ยินได้ฟัง ที่เธอเล่า มาก็หลายเรื่อง โดยสรุปว่า นรกนั้น ญาติโยมคิดว่าอย่างไง นะ สวรรค์ ญาติโยมมีความคิดว่าอย่างไง หรือทางไปแห่งพระนิพพาน ญาติโยมมีความรู้สึกยังไง ถ้าโดยเหตุโดยผลแล้ว เราสร้างเหตุเช่นใด ก็ย่อมได้รับผลเช่นนั้น เหมือนเราหว่านพืช เราหว่านพืชชนิดไหน ผลที่เราได้รับ ก็จะได้พืชชนิดนั้น ในโลกนี้มีอยู่สองเหตุ คือหนึ่ง เหตุแห่งทุกข์ สอง เหตุแห่งสุข เพราะฉะนั้นถ้าท่านทั้งหลายต้องการความสุข ความเจริญ ความรุ่งเรือง ทั้งใน ประโยชน์ในปัจจุบัน และประโยชน์ในภายภาคหน้า ญาติโยมก็สร้างเหตุแห่งสุข ก็จะได้ทั้งมนุษย์สมบัติ ทั้งสวรรค์สมบัติ ทั้งนิพพานสมบัติ นี่คือเหตุแห่งสุข แต่ถ้าท่านทั้งหลาย ไปสร้างเหตุแห่งทุกข์ คือความไม่ดีทั้งหลายทั้งปวง หรือว่าบาปทั้งหลายทั้งปวง ท่านทั้งหลายก็จะหลีกเลี่ยงนรกไม่ได้ อย่างที่แม่ชีอารี พรหมมากเล่ามา ตามเหตุ ตามการกระทำของท่านทั้งหลาย ถ้าบาปมาก ก็จะต้อง ลงไปนรก ขุมที่ ทรมานมาก มีอเวจีมหานรก หรืออีกขุมหนึ่งขุมที่เก้าท่านเรียกว่าโลกันตนรก ซึ่งเป็นนรกที่ สุดแสนจะบรรยาย นะ เพราะฉะนั้น ให้เราทั้งหลาย หรือท่านทั้งหลาย ได้เลือกเอา ว่าเราจะทำเหตุชนิดไหน อาตมาภาพ พระพิสุทธิธรรม ก็ได้นำเรื่องราวต่างๆซึ่งเป็นการสัมภาษณ์แม่ชี ซึ่งตอนนี้ก็บวชที่วัดสุวรรณภูมิยังมีตัวมีตนอยู่ ยังยืนยันกับเราได้ว่า ได้ไปสัมผัส ในมิตินั้นมาจริงๆไม่ได้โกหก ไม่ได้หลอกลวง แล้วก็ไม่ได้หวังอะไรอะไรจากท่านทั้งหลาย มีแต่ความบริสุทธิ์ใจที่จะเปิดเผยเรื่องราวต่างๆเท่าที่รู้ นะถ้ามากไปกว่านี้ก็ไม่สามารถที่จะพูดได้ นะ เท่าที่รู้เท่าที่สัมผัส เท่าที่ได้ประสบพบมา ส่วนนอกจากนั้น ก็ให้ญาติโยม นะตัดสินใจ นะว่าชีวิตนี้ ซึ่งเหลืออีก น้อยนิด ในเวลาที่จำกัด ในโลกมนุษย์นี้ เราจะใช้เวลาแบบไหน ที่มีอยู่จำกัดนี้ นะก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย ได้ใช้เวลาให้คุ้มค่า นะในการเกิดมาเป็นมนุษย์ในครั้งนี้ เพราะ เราจะไม่มีเวลาแก้ตัวอีก มาก นะ มันก็หมดไปทุกวันเวลาก็หมดไปทุกวันทุกวัน ขอให้ญาติโยมทั้งหลายได้ตั้งใจทำแต่คุณงามความดี เหมือนที่พระองค์ทรงตรัสว่าสัพพปาปัสสะอาการนัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อมสจิตตะ ปริโยทปนัง การชำระจิต ของตน ให้บริสุทธิ์ เอตังพุทธานาสาสนัง นี้แหละเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ก็ขอฝาก ธรรมเหล่านี้เรื่องราวเหล่านี้เข้าไปสู่จิตสู่ใจของญาติโยม หวังว่า คงจะมีประโยชน์กับท่านทั้งหลาย ไม่มาก ก็น้อย สุดท้ายนี้ อาตมาภาพ ก็ขออาราธนาบารมี คุณพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ คุณพระธรรมอันบริสุทธิ์ คุณพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ขอจงแผ่เมตตาบารมีธรรม มาสู่ท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้มีอายุ มีวรรณะ มีสุขะ มีพละ มีปฏิภาณธนสารสมบัติ ท่านปรารถนาสิ่งใดที่ชอบ ประกอบด้วยธรรม ขอให้ความปรารถนาของท่าน จงสำเร็จ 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 สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกประการเทอญ